เตื้อยังมาถึงเตื้อยังมาถึงเตื้อแฮมสามอันอ่ะตาวิวตาวิว <laughs> อ่าไม่ใช่ได้สี่บวกหนึ่งแล้ว
ปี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 
สี่บวกหนึ่งไปตาใดเอาไปกดไปเลย
สี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่ง
ไปตาใดสี่เออห้าอ่านับไปเลยห้า
ห้า กดไปเลย กดแล้ว
อ่ากดละห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ตามไม่อ้อยเนาะ
เจ็ด
สองบวกสามไปสามหนึ่งสองสามอ่าใจ
สี่สี่
อ่ะ สี่บวกสี่เป็นตัวไหนนับปะ
สี่
สี่ไว้ในใจสี่แล้วอย่างเอาสี่นิ้วสี่ ห้าหกเจ็ดแปด อ่านับไปเลย
แปด หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หกเจ็ดแปด
เมาอะ อืม
อีอี
อ้าวเอาข้างนี้บ้างนะ อ่านับช่วยไม่ออยอะหกบวกสามเป็นตะได
หกสามหนึ่งสองสาม
เออนับในใจกะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ ได้วิว อ่ะสองบวกหนึ่ง
สาม
อ่ะสาม
หนึ่งสองสาม
เออตามไม่หอย
เจ็ด
อ่ะห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
ห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าไว้ในใจ บวกแหมหนึ่ง <laughs> แล้วก็หกไอ้ปุ๊ด หนึ่ง
ไอ้
สองสามสี่ห้า
ไอ้พุดที่ไหนตัวเก่า
หก อ่ะตัวนะกะ อ่ะ
สามบวกหก
สามบวกหกเป็นเท่าไหร่
บีดีบีดีบีบี
นับก่อนสามบวกหกห้ามกดไปเลย สามบวกหกเป็นเท่าไหร่เอาหกไว้ในใจหก
หก
บวกสาม
หนึ่ง
หกบวกสามสามอ่ะหกแล้วก็ยังหกแล้วยัง
สอง สี่สาม
เจ็ดเจ็ดแล้วยัง
เจ็ดแปด
แปดแล้วยัง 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 เจ็ดแปดแล้วยัง
เจ็ดแปดเก้า
เออเก้าบวกไปแหมเก้า
หนึ่งสองหนึ่งสอง
สามสี่ห้า
สามสี่ หกเจ็ด
หกเจ็ด แปด
แปดเก้า
เอออ่ะตามไม่อ่อย
เดี๋ยวออนมา
ครับอีกอ่ะ ฮะ ถามถามอีแม่แล้วไม่ไหนอ่ะ
ติ๊บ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 
มา โอ้ไปได้จะได้วิวขี้โกง
ก็แม่มันเนี่ย
ก็แม่ได้ หกเจ็ดแปดของแม่ได้แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะตาวิว
เอากล้องเนี่ย
มีไหนยายเลงเหรอ
ไม่
ยาย แม่ โหไปทางไหนอ่ะอ้าว
อ่าหกบวกหนึ่ง
อ่ะหกบวกห้าเป็นเท่าใด
เป็นสี่
เอาหกไปในใจหกกับห้าได้นักหก หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
สิบ เอ็ด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด
อ่าถ้าไม่อ้อยเนาะ
เป๊ะ
อ่าแม่ออยสี่บวกสองสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่อ่าใต้วิวเลย
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
ไอวิวบวกเลขคือถูกเนอะ ไอวิวบวก หกบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ หกแล้วก็ยัง
หนึ่ง
ก็หกบวกให้หนึ่งเป็นเท่าไหร่หกแล้วยัง
เจ็ด
เออเจ็ดอ่านับไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดอ่า ตามไม่อ่อยเนอะ
ปิ้ง
โอ้ สองบวกหนึ่งเป็นสามหนึ่งสองสามอ่าใต้วิว ปล่อย อ่าสี่บวกสองเป็นเท่าไหร่เอาสี่สี่ สี่ได้ยัง
แปด ห้า
ห้าได้ยัง สี่ห้า
สี่ห้า แปด
หกก็แม่มันมีสองอ่ะ
หก หก
อืมก็หกอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมทำไม่ไหวเนาะ สามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
สามเหมือนเดิม
อ่ะสามบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สามหนึ่ง
สามบวกหนึ่งเข้าใจหนึ่งสองสามสี่ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
สี่
อ่ะสี่นับสี่
หนึ่งสองสามสี่
อืมตามแม่ออย
อู้
โอ้ แม่ออยได้หกบวกสี่เป็นสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแน่
ไม่ ยังไม่ได้โยนเลยหลุดอีกแมว
โยนเลยโยนเลยห้ามขี้โกง
กมันหลุดออกจากเนี่ย
ใจเลย อ่า
หกบวกสี่
หกบวกสี่ที่ไหนอันนี้เลขห้า
ห้า
นี่ห้าจุดอ่ะหกบวกห้าไปเท่าไหร่ หกไว้ในใจ
สิบ
เอาไหม มีห้านิ้วหก หกแล้วยัง
หก แล้ว
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
อืม เมื่อกี้กับบวกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม โอ้สี่
สี
สองบว่กสองเป็นสี่หนึ่งสองสามสี่อ่า
สามบวกหก
อ่าสามบวกหกไปเท่าไหร่ตะเกีย เอาหกไว้ หก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจะได้ หก
หก
หกอะไรอย่างอ่ะ
หกแล้วก็
นับอ่ะนับเลขหกอะไรอย่าง เออ ไอ้พูดหกบวกสามอ่ะหกบวกสามมีสามหกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า เนี่ย หนึ่
ใจห้ามลีลา
ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
เก้า เย้เย้เย้จะทำสุดท้ายแล้ว
ไอ้ยะ หกหกสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ่ะห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่ อ่ะเข้าใจเข้าใจห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่ ใจเข้าใจห้าบวกสามหนึ่งถ้านับมาได้เลยได้ไปแล้วเด้อหนึ่ง สอง สาม
หก
สี
หก่ ปุ่นว่าหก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 
ห้า เนี่ยห้าหกเจ็ดแปด
แปด
เออห้าบวกสามเป็นหก เข้าใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แถวสุดท้ายนะ
แปด
สี่บวกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอืม
อื้อ อ้า สองหก สองบวกหก
ใจ
หืม สองหกอันยังวะ
เอาหกไว้หกกับสองอะไรนักลูก
ห้า
หกละอย่าง
หกแล้ว
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
มันสองแต้มอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด
แปด
อี อี
เจ็ด ห้าบวกสองเป็นเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเย้
ไอ้วิชนะ ไอ้วิชนะ